ฟ้าผ่าในพิธีซ้อมแรกนาขวัญ บอกลางอะไร จริงๆไม่ได้บอกอะไรเลยนะ จริงๆนะ ถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์ เอาประวัติศาสตร์มากางดูนะ ก็จะรู้ว่าเรื่องของฟ้าผ่าเนี่ยเป็นเรื่องของธรรมชาติเหมือนกับฝนตกนั่นแหละครับ ในสมัยอยุธยานะ เกิดฟ้าผ่าหลายครั้งนะ แต่ละครั้งเนี่ยผ่าลงที่สำคัญทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปราสาทพระราชวังนะ หรือแม้แต่วัดวาอารามนะ ต่างก็เคยโดนฟ้าผ่ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ เช่นในสมัยของเจ้าสามพระยานะ พระที่นั่งตรีมุขเนี่ย ก็ถูกไฟไหม้เหมือนกันนะครับ แต่เจ้าสามพระยาเป็นไง เห็นไหม ตีได้เขมรนครวัดเห็นไหม อ่า แล้วอีกยุคหนึ่งที่ดังๆเนี่ย ก็คือยุคของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะ ที่ไฟไหม้พระที่นั่งมังคลาภิเษกเนี่ย ถึงขนาดที่ฟ้าผ่าตอนนั้นนะ ไฟไหม้แบบต้องสร้างพระมหาปราสาทใหม่นะครับ เป็นพระที่นั่งวิหารสมเด็จนะ